สวัสดีค่ะ พบกับ Podcast เพื่อการศึกษาจากพวกเรา หน่วยเทคโนโลยีส่งเสริมการศึกษา ฝ่ายเทคโนโลยีห้องสมุด สำนักหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ดำเนินรายการโดยสมหฤทัยสุวรรณ บรรณารักษ์ปฏิบัติการ วันนี้พบกับ Podcast ตอนที่มีชื่อว่า แสตมป์ไทยสู่เครื่องมือสะท้อนคุณค่าทางประวัติศาสตร์ค่ะ ค่ะใน EP ที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงประวัติความเป็นมาของแสตมป์ไทยไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงใน part ของคุณค่าของแสตมป์นะคะ ว่าอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์ มีความสำคัญและมี เรื่องราวที่น่าสนใจยังไงบ้างค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังหลังจากที่ดิฉันนะคะ ได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและตำนานของแสตมป์อย่างจริงจัง ก็ทำให้ดิฉันได้มีมุมมองหลายอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับแสตมป์นะคะ สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องที่น่าเรียนรู้แล้วก็น่าสนใจมากๆนะคะ คุณผู้ฟังพอจะทราบกันไหมคะว่า ในอดีตภาพที่ปรากฏอยู่บนแสตมป์ไทยนั้น เป็นภาพของอะไรและมีความสำคัญอย่างไร ภาพนะคะที่ปรากฏอยู่บนแสตมป์ในยุคเริ่มแรกหรือว่าจุดกำเนิดของแสตมป์เลยนะคะ นั่นก็คือพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์นั่นเองค่ะ นั่นนะคะก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกราช เสรีภาพของประเทศรวมถึงภาพสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพครุฑภาพฉัตรหรือพระที่นั่งต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นภาพวาด และสาระสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ ภาพวาดนะคะที่วาดจากภาพถ่ายของพระมหากษัตริย์ เรียกอย่างถูกต้องว่าแสตมป์พระบรมฉายาธิสลักษณ์แต่ว่าในปัจจุบันนะคะก็ได้มีการเปลี่ยนมาเรียกเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะเขาก็จะไม่ได้ใช้ภาพวาดกันแล้ว แต่ว่าจะใช้เป็นภาพถ่ายแทนนั่นเองค่ะ และแสตมป์ที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ค่ะ นั่นคือแสตมป์ชุดพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นแสตมป์ที่มีจำนวนการผลิตเยอะที่สุด และมีระยะเวลาที่ยาวนานมากที่สุดค่ะ ก็จะนับได้จากช่วงระยะเวลาที่ ในหลวงท่านได้ครองราชย์นะคะ ที่เราได้เห็นกันมายาวนานมากๆค่ะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่การสะสมแสตมป์กำลังเป็นที่นิยม หรือว่าได้รับการนิยมมากๆในยุคนั้นนะคะ และก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่การสร้างสรรค์ตราไปรษณียากรกำลังเฟื่องฟูและก็ก้าวหน้าที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเป็นอย่างมากเลยค่ะ และนอกจากจะมีแสตมป์พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามของแสตมป์ประเภททั่วไปที่เราใช้งานกันทั่วไป แล้วก็มีอัตราการผลิตนะคะที่ไม่จำกัด สามารถหาซื้อได้ตลอดเวลานะคะ ก็ยังมีแสตมป์อีกประเภทหนึ่งที่เป็นแสตมป์ที่ระลึกนะคะ ที่จัดพิมพ์ ขึ้นมานะคะ โดยวาระโอกาสสำคัญต่างๆ แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ในส่วนของภาพที่ปรากฏบนแสตมป์ ก็จะแตกต่างกันนะคะ โดยแสตมป์ชุดนี้เนี่ยก็จะมีรูปภาพที่ไม่ใช่พระบรมฉายาลักษณ์แล้ว แต่จะเป็นรูปภาพที่ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนอยู่บนดวงแสตมป์ไม่ว่าจะเป็น ภาพของผู้คนค่ะ สถานที่สำคัญ วัดวาอาราม เครื่องราง สินค้า หรือว่าจะเป็นศิลปวัตถุ โบราณสถาน ดอกไม้นานาพันธุ์ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายค่ะเดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ แสตมป์ที่เรียกว่าเป็นแสตมป์ที่ระลึกที่ได้จัดพิมพ์ขึ้นมาในวาระโอกาสเฉพาะกิจนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแสตมป์ชุดไทยแลนด์ค่ะ แสตมป์ชุดนี้เนี่ยมีจำหน่ายในช่วงปีพุทธศักราช 2494 ถึง 2503 ค่ะ เพราะว่า เป็นช่วงที่ประเทศไทยค่ะ เปลี่ยนชื่อประเทศใหม่เป็นชื่อไทยแลนด์จึงใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือตัว THAILAND หรือว่าจะเป็นแสตมป์ชุดที่มีชื่อว่าชุดดอกบัวค่ะ เป็นรูปของดอกบัว4ชนิดค่ะ จัดทำขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็เผยแพร่ดอกไม้ของประเทศไทย ออกจำหน่ายเพื่อเป็นที่ระลึกในวันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ และอีกแสตมป์ชุดหนึ่งที่จะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือแสตมป์ชุดที่ระลึกเปิดทางด่วนสายแรก 2524 ค่ะ รูปบนแสตมป์ก็จะเป็นรูปของถนนเส้นทางดังกล่าวนะคะ จัดทำขึ้นก็เนื่องในโอกาสที่ประเทศไทยได้เปิดใช้ทางด่วนสายแรกนั่นก็คือสายดินแดงท่าเรือนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าภาพที่ปรากฏอยู่บนแสตมป์นะคะ ต่างมีเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์สำคัญของไทยอยู่แทบจะทุกภาพเลยค่ะ พูดคุยกันมาถึงตรงนี้นะคะ อยากจะ พูดถึงความสำคัญของแสตมป์หรือว่าไปรษณียากรนะคะ ถึงแม้ว่าแสตมป์เนี่ยจะเป็นโปสเตอร์ขนาดจิ๋วแล้วก็ได้แทรกซึมอยู่ในสังคมไทย ทุกภาพทุกเหตุการณ์นะคะ ได้เกี่ยวโยงประวัติศาสตร์ของไทยในทุกยุคทุกสมัย ซึ่งสะท้อนความเป็นอยู่ในแต่ละช่วงเวลาค่ะ ภาพที่ปรากฏอยู่บนแสตมป์ไทยทุกดวง ได้สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย และแม้ว่าการใช้งานนะคะจะน้อยลง แต่ก็ยังมีคนรุ่นหลังที่ยังนิยมการสะสมแสตมป์ แสตมป์จึงไม่หายไปไหน แค่เปลี่ยนบทบาทไปตามยุคตามสมัยเท่านั้นเองค่ะ และหากท่านผู้ฟังท่านใดสนใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่ดิฉันได้เล่าสู่ฟังไปเมื่อสักครู่ ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากทรัพยากรของห้องสมุด โดยการค้นหาจากฐานข้อมูลทรัพยากรห้องสมุด ขอยกตัวอย่างมาดังนี้ค่ะ เล่มที่ 1 คู่มือแสตมป์ไทย 2552 ฉบับสมบูรณ์ ผู้แต่งบริษัท International House of Stamp ให้บริการที่สำนักหอสมุดกลาง ชั้น 3 อาคาร 1 เล่มที่ 2 โลกแสตมป์ผู้แต่งสอพลายน้อย ให้บริการที่ชั้น 3 อาคาร 1 และเล่มที่ 3 ตำนานสะสมแสตมป์ไทยสำหรับนักสะสม ผู้แต่งพิพัฒน์ชูวรเวชให้บริการที่ชั้น 3 อาคาร 1 ค่ะ สุดท้ายฝากติดตามสื่อที่เป็นประโยชน์ของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ